สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่ติดตามด้วยกันเสมอมาสำหรับในคลิปนี้เป็นส่วนของเดือนสิงหาคมปี 2564 แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมิถุนครับ ทีนี้สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาของตัวฉันเองนั้นอยู่ราศีใด ก็ขอให้ท่านนั้นเข้าไปใน Google ก็ได้ครับ พิมพ์คำว่าผูกดวงโหราศาสตร์ไทยออนไลน์ เสร็จแล้วก็เลือกมาสักเว็บหนึ่งกรอกรายละเอียดเข้าไป และเดี๋ยวในเว็บก็จะมีบอกเองว่าลัคนาของตัวท่านเองนั้นอยู่ราศีใดครับ และท่านก็เอาตรงนั้นมาใช้ในการเทียบฟังคำพยากรณ์ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยแล้วกันครับ ทีนี้ดวงชะตาของลัคนาราศีมิถุนนั้น วาสนาตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวจะเดินเข้าสู่ภพที่เรียกว่าสหัชชะเพื่อนฝูง ก็หมายถึงว่าลัคนาราศีมิถุนนั้น มีโอกาสได้ใกล้ชิดเพื่อนฝูงมากขึ้น ติดต่อเพื่อนฝูงมากขึ้น รวมถึงมีการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างบ่อยมากขึ้น บางท่านก็มีดวงเดินทางเกิดขึ้นในระยะนี้ แต่อาจจะเป็นการเดินทางเพียงใกล้ๆ ทีนี้ดาวพระพุธนั้นจะเดินร่วมกับดาวพระอังคารที่เป็นอริ ก็จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรก ลัคนาราศีมิถุนก็เป็นไปได้ครับที่ชีวิตมักเหน็ดเหนื่อยมีภาระ มักมีเรื่องให้ต้องวิ่งเต้นหรือบางทีมีศัตรูเกิดขึ้นตามความหมายภพอริเลยครับ และท่านต้องระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้าง ในด้านอารมณ์ก็มักจะร้อนแล้วก็หงุดหงิดง่าย บางทีก็เห็นอะไรขวางหูขวางตาไปหมดครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ดวงชะตาดาวพุธเป็นดาวประจำตัว จะจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าพันธุของลัคนาราศีมิถุนครับ ก็เป็นช่วงที่ลัคนามิถุนมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับครอบครัว ใกล้ชิดกับญาติพี่น้อง บางท่านก็เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านรถสถานที่ทำเลที่ทางต่างๆนะครับ รวมถึงความเหน็ดเหนื่อยภาระในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ก็จะเริ่มเบาลงเป็นลำดับ แต่ก็ต้องระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้างไว้อยู่ครับ ทีนี้วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของลัคนาราศีมิถุนนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรก พระศุกร์พระพุธจะจรเล็งดาวพฤหัสบดีครับ จึงส่งผลทำให้การเงินของตัวท่านเองยังดี มีเงินเข้ามา บางทีนะครับ เดินทางแล้วได้เงิน ต้องเข้าสังคมบ้างจึงจะได้เงินครับ ในการหาเงินนั้นเป็นไปได้ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับ และดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรก พระอาทิตย์ พระเสาร์ยังกุมเล็งภพที่เรียกว่ากระดุมพระของลัคนาราศีมิถุน จึงทำให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกตัวท่านเองก็มักมีภาระรายจ่ายทางด้านการเงินเข้ามาตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดา เก็บทรัพย์ไว้ได้ไม่นานก็มีรายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไปครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวพุธดาวศุกร์เดินกุมกันและพระอาทิตย์จะยกออกจากภพกดุมภะไปแล้ว จึงทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นภาระรายจ่ายก็จะเริ่มเบาลงแต่อย่างน้อยนะครับก็ถือว่าการเงินของตัวท่านเองยังดีการเงินยังดำเนินไปได้การเงินก็ยังพอที่จะมีความคล่องตัวในช่วงครึ่งเดือนหลังครับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีมิถุนนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกดาวพระราหูจะจรทำมุมฉากกับดาวพุธ ตรงนี้นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกก็เป็นช่วงที่ลัคนามิถุนนั้นในเรื่องการงานมักเจอปัญหาและอุปสรรคเข้ามาบางท่านอาจจะเจอจุดเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานได้ด้วยหรืองานที่เข้ามามักจะเป็นงานเร่งด่วนหรือเป็นงานที่ต้องเหนื่อยในระยะนี้จะหวังงานที่สบายๆนั่งๆนอนอยู่เฉยๆก็คงเป็นไปได้ยากครับ งานของท่านอย่างน้อยแม้ว่าจะหนักเหนื่อยแต่โดยรวมแล้วดวงชะตาของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนแรกความก้าวหน้ายังมีความสำเร็จก็ยังมีครับฉะนั้นก็ขอให้ขยันทนทำไปก่อน พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วดาวพุธเป็นดาวประจำตัวจะจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าพันธุครับ บางท่านในระยะนี้การงานอาจจะเกี่ยวข้องกับในครอบครัวก็ได้หรือทำกับญาติพี่น้องก็ได้ในระยะนี้ต้องระวังบางทีขัดแย้งกับผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างเอาไว้บ้างการงานโดยรวมในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นลัคนามิถุนถือว่ายังดำเนินต่อไปได้ความก้าวหน้ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีโครงการเข้ามาได้ครับ สำหรับท่านที่ค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้นลัคนาราศีมิถุนเนี่ยโดยรวมถือว่าความคล่องตัวทางด้านการค้ายังมีครับการค้ายังสามารถดำเนินไปได้ไม่เป็นไร ต่อไปจะเป็นวาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีมิถุนครับ ลัคนาราศีมิถุนสำหรับท่านที่มีคู่ครองในช่วงครึ่งเดือนแรกพระอังคารจรเล็งพฤหัสบดีอังคารเป็นดาวโทสะเป็นดาวขัดแย้งบางทีก็ต้องระวังขัดแย้งกับคู่ครองหรือบางทีคู่ครองมักจะอารมณ์ร้อนแล้วก็หงุดหงิดง่าย ความคิดท่านกับคู่ครองมักขัดกันไปหมดอะไรก็มาขวางหูขวางตาต้องระวังคู่ครองมักมีเรื่องยุ่งยากใจในระยะนี้หรือบางท่านคู่ครองมักเหนื่อยๆนะครับขอให้ท่านปล่อยวางและก็อย่าชวนทะเลาะกันเลยครับหันหน้าคุยกันจับมือกันดีกว่า พอช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับก็ต้องระวังการขัดแย้งกับคู่ครองเหมือนเดิมแต่ก็คงไม่เป็นไรครับ ทีนี้สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครองลัคนาราศีมิถุนนะครับท่านที่ยังโสดดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวจะจรเล็งดาวพฤหัสบดีโชคทางด้านความรักโดยรวมถือว่าจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรก คนที่ต้องโฉลกกับท่านในระยะนี้ก็มักจะเป็นผู้ใหญ่กว่าฉะนั้นในระยะนี้หากท่านรักใครชอบใครก็ควรจะเข้าหาในช่วงครึ่งเดือนแรกครับและอีกนิดนึงรักใครชอบใครลัคนามิถุนคนที่ยังโสดนั้นรักใครก็มักจะเจอคู่แข่งบางทีต้องระวังไปเจอคนมีเจ้าของหรืออาจจะไปเจอรักซ้อนได้ด้วยครับ สำหรับลัคนาราศีมิถุนนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ